สวัสดีครับช่องพายเลิฟครับ มาเอาแม่พิมพ์ ท้องเสียขาแข็งพอกเลยมาผูกในป่า ได้เวลามาเอากลับบ้าน ถ้ามาถ้ามาหาเห็ดกลมหาเห็ดลงมาพ่อสร้างจังสีเห็ดจังไดพี่น้อง เทิงไก่ปลาเอา โอ้ทายเป็นก้อนเหรอตัว ถ่ายเป็นก้อนแล้ว เอาออกไปทางไหนนี่พ่อใหญ่ พี่ป๋อง พี่ป๋อง เดี๋ยวไปคอยอยู่ข้างนอกเด้อ มาป๋องเข้าออกมาข้างนอกป๋องมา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  ป๋อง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  เดี๋ยววิ่ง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  ไปวิ่งวิ่งวิ่งออกไปก่อนเร็ว พ่อให้มา ไปใส่ชอบแลนน้ำเนี่ย โอ้ย หัวมันห่อนบ่ ไปงั้น แลนไปก่อนเลย ถาพ่อก่อน ไม่ถาพ่อไปก่อนแม่เลย คุณ ไปหาน้องไปหาน้อง เศร้าแหบแหบ มาดู ว่าแม่พิมพ์สียางขาเป็นแบบใดปกติบ่ มาแล้วออกมาแล้ว เป็นทางไหนขา โอ้เศร้าแข็งแล้วพี่น้องขาเศร้าแข็งแล้ว <laughs> ย่างพับขาได้แล้ว มือนี้พ่อเขาบ่ขี่ลูกสาว โอ้ยน้าลูกน้องเต็มอยู่ ปิ้วซะเนาะ จับไว้แน่ เป็นยังไงขาพูนลูกน้องลูกพี่หลายโตโพด ขาบ่แข็งแล้วพี่น้อง ขาหายแข็งแล้วครับ ขาหายแข็งแล้วเศร้าแล้วแม่พิมพ์
ไก่ปลาบินลงปีกัน
ไก่ปลาบินที่ไหน ไปลูกไปย่างไปย่างไป แม่ย่างน้ำคน อยู่เลยโมโจนี่ลูกพี่นี่เต็มเลย ขาไม่แข็งแล้วขาอ่อนเหรอ ขาอ่อนดีเหรอ แต่ว่ายังแบบ ทำไมทำเดินเป๊ะปะเป๊ะปะอังสัน ฮะ ขายัง ขายังไม่อ่อนดีเด้อพี่น้อง ขายังจังๆแน่อยู่ อ่ะ คนตอนรับหลาย ไป ลูกไส้ลูกไส้ห้องหา บอกบอกให้ลูกเปิดน้ำให้ ขาขาอ่อนเหรอ ขาบ่แข็งเหรอ ฮะ
ฟังนี่มันจังเลย
ขามันจังมันหายแล้วนี่
มันเคยเห็นกระโดดแล้วฟัง
อ่า
ฟังซ้าย กำลังมา
ข้างหลังอัน ข้างหลัง ข้างหน้านี่ขวาข้างหลังข้างซ้าย <laughs> น้ำห้อนน้ำห้อน ผู้ใดเศร้าแหบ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  เราบอกว่าอย่าไปตัว ไปใส่แลนน้ำ ไปมาแล้วก็แลนเศร้าแหบแหบ
เออ มา มาพี่
หิวน้ำแล้วหิวน้ำ ขาหายแล้วแม่พิมพ์ ขา
เดี๋ยวจะพาไปป่าอีก
ไป ครึ่งวันเอาเข้าบ้านไปครึ่งวันเข้าบ้านกินกินน้ำอาบน้ำเศร้าเรียบร้อยก็เข้าป่า ประมาณบ่ายบ่ายก็เอาเข้าบ้าน นี่ไปลามฟังทั้งโค้งนี่ทั้ง โค้งสวนอาทิแหม พรุ่งนี้เอาไปลามนั่นแหละ ลูกชาย ก็เดินวนไปวนมานั่น ลูกชายกำลังเอาเขาบ้านคือกัน ลูกชายก็ผูกไว้ต้นไม้นี่ใกล้ๆบ้าน หายแล้วแม่พิมพ์ขาบ่แข็งแล้ว
มาแล้วมา มา อย่าเข้าป้ายบ่
ไปอีกรอบนึงบ่
เฮ้ยเฮ้ยมา มา
อ่ะปิดน้ำได้แล้ว
เฮ้ยโอ้อยากเข้าไปตะปา
ขี่ที่ขี่ขี่ที่ ดูการเดินของนาง ขาปกติแล้วค่ะ แต่ยังไม่ปกติดีมาก ยังสีจุงยักยึกยักอยู่ แต่ขาอ่อนแล้ว โอ้โห เดินวนจนฉี่แตก ผู้ใดขี่ใส่กลางคอกจังเสียฮะ โอ้ย คุณนายพิมพ์ พอไปหาการพามาให้กิน ไปกินหยัง พี่เอาหยังยังก็บ่เอา จะเอาอะไร นาย ปีกล้วยก็บ่กิน ปีกล้วยแม่มาเอาปีกล้วยออกหน่อย โอ้อยากกินกล้วย อันนี้ปีปีปีกล้วยแม่อยู่ล็อกขาน่ะ ห้องห้องอีกแล้ว ท้องยังไม่ดีบ่ อยากกินกล้วย มันใส่ดิ ยังพอท่านถึงเวลากินกล้วย สิกินยังไงหมดมือแท้ อ้าวกินกล้วยแล้วเลิฟเอ้ยเลิฟ แม่พี่เมยโยกเฮ็ดหยัง โยกทำไมลูก ขาก็เริ่มอ่อนแล้ว เริ่มอ่อน เขาอยากไปอยู่ในป่า เขาอยู่ในป่าเขาเงียบดีเลย เนาะ เข้ามาบ้านทำไมเฮ็ดตาเหลือกพอรอบเพเว อ่ะ เดี๋ยวมืออื่นค่อยไปไหมไปมือละน้อย อ่า หันตูดมายังลูก กินยัง อาการเลิฟดีขึ้น หมอจะมาตรวจเลือด เจาะเลือดไปตรวจวันพุธที่จะถึงนี้นะครับ ก็รอผลเลือดว่าจะหายขาดไหมชายเลิฟ ต้องรอฟัง ผลเลือดอีกทีนะคะ แม่พิมพ์ก็อาการดีขึ้นขาไม่แข็งแล้ว ขาเริ่มอ่อนแล้ว ขาพับได้แล้วพี่น้อง ย่างทกขาได้เบิ่มเบิ่มหรอ แต่ก็ต้องดูแลใกล้ชิดต่อไปอีก นะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับช่องพายเลิฟด้วยนะครับ ขอบคุณครับ